ก็ขอบคุณนะครับ
พี่เหลิมกับพี่ก๊อฟฟังตั้งนาน
ขอบคุณพี่เหลิมกับพี่ก๊อฟนะครับที่มาแนะแนวในวันนี้นะครับ ก็ปีหน้ามาใหม่ครับ
ปีหน้ามาใหม่ครับ
I look real good today. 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 Jumping out the Bentley, rolling in, I got some new Balenci's. Walking with a pocket full of Benjis. I'm a ten piece. I look real good today.
สวัสดี
I look real good today.
ของเรามอเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแนะนำไปเรื่อยๆนะครับแนะนำไปเรื่อยหมดเวลาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น สงสัยเป็นมาจากฝั่งเมียวดี